มาดูเรื่องนี้ต่อนะคะ การตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมค่ะ ที่สถาบันมะเร็งแห่งชาติเขาก็จัดงานเสวนาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องมะเร็งเต้านมนะ ซึ่งตอนนี้ต้องบอกเลยว่าประเทศไทยมีตัวเลขที่น่ากลัว เพราะว่าผู้หญิงนั้นกลายเป็นผู้ป่วยมะเร็งเต้านมที่มากที่สุดอันดับหนึ่งนะคะ แล้วก็พบผู้ป่วยมะเร็งเต้านมที่อายุน้อยที่สุดอยู่ที่ ยี่สิบ ปีค่ะ
ค่ะ
ซึ่งไปพบเพราะว่า ปรากฏว่าตรวจไปตรวจมาเนี่ยคนในครอบครัวมีประวัติการเป็นมะเร็งเต้านม ซึ่งคนเหล่านี้ก็จะมีโอกาสเป็นด้วยสูงนะคะ
ค่ะ
ซึ่งนายแพทย์วีรวุฒิอิ่มสำราญค่ะเป็นผู้อำนวยการสถาบันมะเร็งแห่งชาติบอกว่าโครงการนี้เนี่ยจะส่งต่อความห่วงใยจากแม่สู่ลูกด้วยการคัดกรองมะเร็งเต้านมให้กับลูกสาวนะคะของผู้ป่วย
ค่ะ
ฟรีเลยนะคะถ้าผู้ป่วยอยู่ในโรงพยาบาลแล้วก็มีลูกสาวคุณหมอตรวจให้ฟรีเลยนะคะซึ่งผู้ที่เข้าร่วมต้องมีอายุ
อ๋อ ค่ะ
ยี่สิบ ปีขึ้นไปแล้วก็มีแม่ที่เป็นโรคมะเร็งเต้านมนะคะซึ่งคุณหมอวีรวุฒิบอกต่อบอกว่าถ้าพบความผิดปกติของเต้านมที่มีขนาดเปลี่ยนไปเช่นหัวนมบุ๋มมีน้ำไหลออกมาจากหัวนมหรือว่าผิวของเต้านมนั้นมีลักษณะเป็นผิวเปลือกส้มก็ควรจะไปพบหมอทันทีนะคะแล้วก็ในงานก็มีการพูดคุยกับคุณนุ่นสุพัชชาศรีสุวรรณซึ่งก็เป็นหนึ่งในคุณแม่ที่ป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายก็มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ด้วยนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
สำหรับโครงการนี้นะคะโครงการส่งต่อความห่วงใย แม่สู่ลูกนะคะสอบถามรายละเอียดได้ที่สถาบันมะเร็งแห่งชาตินะคะ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ สอง หก แปด ศูนย์ ศูนย์ ต่อ สองสองหนึ่งห้า แล้วก็ สองสองศูนย์ห้า นะคะฟังเสียงคุณสุพัชชานิดนึงค่ะ
ก่อนหน้านี้ที่จะมาพบว่าต้องยิงก้อนอีกแปดก้อนในสมองก็มีอาการชักแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรมากเพราะว่าตัวเองมีก้อนในสมองอยู่แล้วใช่เพราะมันมันเกิดเกิดขึ้นได้เสมอใช่ค่ะก็เลยเตรียมการรักษาทั้งหมดเพื่อเนี่ยเพิ่งผ่านมาเมื่อเดือนเดือนที่ผ่านมาเนี่ยค่ะไปยิงก้อนอีกแปดก้อนก็ตอนนี้ก็ดีขึ้นเยอะเลยค่ะแล้วก็ มีอาการมึนหัวเล็กน้อยแต่ไม่เป็นไรค่ะ ตอนนี้มะเร็งเต้านมมาเป็นมะเร็งอันดับหนึ่งแล้วที่ผู้หญิงเป็นกันเยอะมากก็อยากให้ผู้หญิงทุกคนเออหมั่นตรวจสุขภาพแล้วก็หมั่นเช็คตัวเองดูก่อนว่าคลำบริเวณเต้านมอย่างเงี้ยค่ะสามารถตรวจได้ว่าเออ คลำตรงไหนเจออะไรก็ปรึกษาคุณหมออย่าคิดอย่าเพิ่งคิดไปเองเพราะบางทีมันอาจจะไม่ใช่มะเร็งก็ได้แต่ มันตรวจสุขภาพกันนิดนึงค่ะ
นี่คือแม่นุ่นนะคะเพิ่งกลับจากญี่ปุ่นเลยไปรักษาตัวแม่นุ่นก็คือสามีเคยมาออกรายการเราจำได้นะอ่าแข็งแรงมากหน้าตาสดใสแล้วนะคะ
ค่ะ อ่า ค่ะ
ก็อีกครั้งหนึ่งนะสอบถามรายละเอียดที่สถาบันมะเร็งแห่งชาตินะคะ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ สอง หก แปด ศูนย์ ศูนย์ ต่อ สองสองหนึ่งห้า แล้วก็ สองสองศูนย์ห้า ค่ะค่ะ
ค่ะ